สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ตอนนี้ข่าวเด่นข่าวดังในบ้านเราก็หนีไม่พ้นเรื่องของการระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส สิบเก้า นะครับ หรือโควิด สิบเก้า ที่เรา รู้จักกันนะครับ ก็หลายคนอาจจะมีอาการกังวลว่าตอนเนี้ยจะเอายังไงดี เนื่องจากมันระบาดไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ในจังหวัดทั่ว ประเทศไทยเรา ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที ก็คือว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็ รักษาตัวอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เสียชีวิตเป็นศูนย์ครับ แล้วก็หายป่วยแล้วทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อย หกสิบเอ็ด คนครับ นี่คือสถานการณ์ในประเทศเรา ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย อันดับหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า สมุทรสาคร หนึ่งสี่เจ็ดสาม ภูเก็ต สองร้อยสามสิบ สงขลา หนึ่งร้อยสามสิบหก นนทบุรี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นหลักๆที่พูดถึงแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือที่จังหวัดระยองครับ ซึ่งที่ระยองตอนเนี้ยก็มีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อีก สี่สิบเก้า ราย ก็รวมไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทั้งหมด แปดสิบห้า ราย ส่วนใหญ่ก็มาจากบ่อนที่เขาเรียกว่าลักลอบเล่นการพนัน ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าฟังข่าวทางตำรวจเข้าไปดูบอกว่าไม่ใช่บ่อนครับ เพราะไปดูแล้วปรากฏว่าเป็นห้องโล่งๆ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ก็มีคนสันนิษฐานกันว่าอ๋อก็มันเก็บของไปหมดแล้วไง และบางครั้งเล่นก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายนัก ก็เราไม่ด่วนสรุปครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือว่าคนที่เขาติดเชื้อเนี่ย จากการที่ไปเล่นการพนัน หรือที่ติดเชื้อในระยองเนี่ย เขาไปไหนมาบ้าง แล้วเราได้ทำการ วัด เชื้อโรคนะครับ ว่าเขา มีอาการหรือติดเชื้อโควิดกันหรือเปล่า รวมถึงการเข้าไปป้องกันให้มันทันท่วงที นี่คือประเด็นที่สำคัญมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรหลายอย่างที่ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความตระหนกและก็ตกใจครับ ก็มีคำถามหลายๆอย่างเลยครับว่าเออตอนเนี้ยอาหารทะเลกินได้หรือเปล่า โดยเฉพาะอาหารที่มาจากสมุทรสาคร ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตลาดกุ้งที่สมุทรสาครเนี่ยมันใหญ่ที่สุดในประเทศ ดังนั้นเนี่ย อาหารทะเลที่กระจายไปทั่วประเทศก็ล้วนมาจากสมุทรสาคร เรากินได้ไหม เรามาดูความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเชื้อโคโรนาไวรัส เวลาที่มันแพร่กระจาย มันจะมา อย่างมากก็คือในกรณีที่เราพูดแล้วมันมีพวกมิสต์ ละอองฝอยหรือพวกสารคัดหลั่งต่างๆในร่างกายเนี่ยที่ออกมาซึ่งตรงเนี้ย มันทำให้เชื้อโคโรนาไวรัสติดมากับพวกละอองน้ำลายครับ แต่ ข้อดีของมันก็คือว่ามันมีน้ำหนักคือละอองพวกเนี้ยเวลาที่มันฟุ้งในบรรยากาศคือถ้าไม่เกินสองเมตรมันก็จะตกลงถึงพื้นอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราสวมใส่หน้ากากมันก็ป้องกันได้จริงก็คือระดับหนึ่งโดยเฉพาะห่างกันสองเมตรก็จะช่วยได้อย่างมากเลยครับแต่ปัญหาก็คือว่าบางคนไม่ใส่หน้ากาก แล้วก็ ไปติดต่อไปสื่อสารกันเนี่ยซึ่งมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมไปซื้อกับข้าว มันมีกับข้าวอยู่สองร้านนะครับที่ผมจะซื้อ ก็คือ ทั้งสองร้านเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีตู้กระจกนะครับสำหรับปิดอาหารแต่ปรากฏว่ามีร้านนึงเนี่ยเอาตู้กระจกมาปิดและคนขายก็สวมใส่หน้ากากนะครับส่วนอีกร้านนึงก็สวมใส่หน้ากากครับแต่ว่าไม่มีไอ้ตู้กระจกปิดกั้นเวลาคนที่จะมาชี้กับข้าวที่จะกินอย่างเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจเลือกร้านแรกมากกว่าก็คือมีการสวมหน้ากาก แล้วก็มีกระจกกั้นครับ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ไอ้เรื่องของความรู้ที่เรามีเนี่ยมันช่วยได้เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาสวมหน้ากากหรือเปล่าสวมกระชับหรือเปล่า ละอองน้ำลายเนี่ยมันกระเด็นลงไปไหม อย่างก่อนที่จะมีโควิดระบาดเนี่ย ผมจำได้ผมไปตลาดแถวบ้านผม จะมีร้าน ขายพวกต้มจืดต้มจืดนะครับขออภัย ต้มจืดที่มันอร่อยมาก แต่วันนั้นเนี่ย มีอากงคนหนึ่งเข้าไปซื้อแล้วก็พูดและปรากฏว่าแสงไฟที่มันส่งมาที่ร้านตรงนั้นเนี่ย มันสะท้อนกับไออนุภาคน้ำลายนะครับถ้าเราเคยเรียนสมัย มัธยมปีที่สี่เราเรียกว่าพวกคอลลอยด์เนาะ อนุภาคคอลลอยด์ที่มันสะท้อนแสงเห็นได้ ปรากฏว่าโอ้โหเป็นฝอยเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาผมเลิกเลยผมไม่กินเลยร้านไหนถ้าแบบมันแบบ ไม่ปิดกั้นให้ดีให้เรียบร้อยเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะครับอ่ะย้อนกลับมาว่าอาหารทะเลเนี่ยกินได้หรือเปล่าคืออย่างที่เราเข้าใจมันติดตามละอองแล้วก็พวกสารคัดหลั่งเป็นหลักนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ไอ้พวกละอองและสารคัดหลั่งเนี่ยมันจะตกลงไปบนอาหารทะเลพวกนี้ก็คือถ้าเรากินมันดิบๆนะครับไม่ได้ปรุงให้มันสุกก่อน ก็จะทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกันเพราะมันก็ยังสามารถอยู่กับ ไอ พื้นผิวนะครับของสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเนี่ยก็ได้ประมาณสิบกว่าวันในหลักความเป็นจริงครับดังนั้นเนี่ยในขณะที่เราปรุงอาหารพวกนี้เป็นไปได้ก็ควรจะใส่หน้ากากด้วย นะครับและ คำถามคือ ปรุงให้มันร้อนเนี่ย ให้มันสุกแล้วมันปลอดภัยจริงหรือก็คือเมื่อเช้าผมอ่าน เฟซบุ๊ก ของคุณหมอ คุณหมอยงนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งเลยเกี่ยวเรื่องของไวรัสโคโรนาแกโพสต์ทุกวัน แกบอกว่า ถ้าจะทำให้สุก แล้วกินเนี่ยมันปลอดภัยครับเชื้อมันตายหมดเยอะละ ก็มีคนถามเพิ่มเติมว่าถ้า เอาไปอบไมโครเวฟล่ะได้ไหมคุณหมอก็แนะนำว่า ถ้าไมโครเวฟหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมีอุณหภูมิสูงกว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียสเชื้อมันก็จะตายนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นก็คือมันย้อนกลับมาที่ วิธีเดิมๆที่เรามีเนี่ยก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือสวมหน้ากากมีระยะห่าง มันช่วยได้จริงๆครับ แค่นี้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่เรา เราเห็นครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับอาหารทะเลกินได้ แล้วก็จริงๆอย่าคิดว่าเฉพาะอาหารทะเลนะครับที่มันมีเชื้อโคโรนาไวรัส อาหารทุกอย่างที่นำเข้าปากอะนะครับขอให้มัน ขอให้มันปรุงให้มันร้อนอะ ดีที่สุดนะครับแต่ก็อย่าแบบมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็มีสารกันบูดเยอะกินแล้วเนี่ยเวลาเราตายไปเราไม่เน่านะครับเพราะว่าเรามีสารกันบูดเต็มตัวเลยอันนี้พูดเล่นนะครับก็กินระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามีสารกันบูดค่อนข้างเยอะก็กลับมาดูแลสุขภาพกัน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของมาตรฐานแรงงานที่เราดูแลเขาเนี่ยคือนายจ้างบางคนก็ให้เขาอยู่อย่างแออัดเกินไป แล้วก็ บางทีก็อยู่ในชุมชนที่มันหนาแน่นเกินไปไม่มีมาตรการป้องกันเพียงพอมันก็เกิดเหตุครับแต่คือก็คงไม่ตำหนิใครแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและเชื่อเถอะครับว่าอะไรที่เป็นเรื่องร้ายๆสักวันมันจะดีขึ้นเหมือนที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เคยบอกไว้ว่าการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งมันคือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่และผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับก็อย่างที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่แค่แรงงานพม่าในบ้านเราอย่างในฮ่องกงเองเนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยก็ไปอยู่ที่ ฮ่องกงที่นอนก็แทบจะไม่มีก็ถือว่าแออัดนะครับถึงแม้ว่ามีเงินบางคนก็จะต้องนอนติดกันแออัดดังนั้นเนี่ยถ้ามองแล้วประเทศไทยเรายังโชคดีกว่าเยอะนะครับยังมีพื้นที่หลายๆอย่างแล้วก็พยายามมองในแง่ดีว่าถ้าเราเทียบกับอเมริกาอินเดียหรือประเทศอื่นๆเนี่ยการระบาดของโคโรนาไวรัสของเราเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากนะครับไม่ได้แบบเป็น super spreader อย่างนั้นเนี่ย มันยังพอที่จะควบคุมได้ผมเชื่อในระบบสาธารณสุขของเราครับเพราะว่าจริงๆแล้วของเรามีระบบที่ดีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวดังนั้นประชาชนชาวไทยก็อย่าไปตื่นตระหนกตกใจกันมากเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ระบาดอะไรที่มันแบบร้ายแรงมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เชื้อที่มันเจอในบ้านเราเนี่ยมันมาจากอังกฤษ ซึ่งผมก็เชื่อว่าอังกฤษเนี่ยคนอินเดียไปทำงานเยอะ และคนอินเดียมันก็เอามาติดพวกพม่าพม่าก็ลามมาที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนี้ครับซึ่งไอตัวนี้เขาบอกว่ามันติดได้ง่ายกว่าไอตัวที่อู่ฮั่นเนี่ยถึงยี่สิบเท่าก็คือการแพร่กระจายมันค่อนข้างจะไว แต่การแพร่กระจายของไว การแพร่กระจายที่ไวของมันเนี่ย มันก็ตามหลัก safety ครับ อะไรที่เกิดทีๆบ่อยๆง่ายๆเนี่ย มันมักจะไม่ร้ายแรง ไอโคโรนาไวรัสตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เขาว่ากันว่าเลยเขามีประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะที่แสดงอาการ หรือว่าเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างจะเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเรา แล้วก็ตัวนี้ความรุนแรงมันต่ำนะครับ แต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนประมาทนะครับ เรายังอยู่ในมาตรการที่สวมหน้ากากกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ มีระยะห่างนะครับ นำมาใช้คือจุดเนี้ยมันจะแก้ได้ไม่ได้ มันอยู่ที่เรื่องของจิตสำนึกของคนในชาติครับ ต้องช่วยกัน แล้วเราจะพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และเป็นประเทศต้นแบบของโลกครับ ที่มีการจัดการเรื่องของโคโรนาไวรัสที่ดีที่สุดในโลก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast พฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้ สวัสดีครับ